อยู่ไฮดราทาวเหรอ
ใช่
ไม่ได้ยินอีกอะ
อยู่ ไฮด้าเนี่ยแหละ
เอ้ย ไปด้วยดิ อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย เอ้ย อยู่ไหนอะอย่าเพิ่งตาย
นี่
อ้าว
ได้ปะ
ไม่ได้
เรื่องมันน้อยเกิน
โถ่ เนี่ยน่าจะขึ้นมาข้างบนเนี่ย ต้องมาคุยกับตัวไหนวะ
ตัวนี้ครับ เนี่ยโดโจ
ไหน
เนี่ย
ทำ quest โดโจนะ
ใช่เนี่ย ตัวมันชื่อโดโจไท
เออ ใช่ ต้องมี mastery หมัดมังกร 500
มันบอกว่า 0%
นี่ไง quest แรกไง
อ๋อ
quest แรกมันให้ทำอะไรวะ
พุงพุงพุงซาหูละ
นี่ 100% แล้วเสร็จแล้ว
ไปนอนแล้วนะที่เครื่องหมายลอลล่าเครื่องหมายลอลล่าตื่นแล้ว
ได้แล้ว1อัน อันไหนวะ ไม่ใช่ มันต้องอยู่ใน accessory นี่ครับ ได้มาแล้ว เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าตีไปกี่ตัว นี่ quest ที่2มันจะให้ไป น่าจะไปตีไปทำสงครามในทะเล
Water Warrior
ไม่รู้ เราไปดู เหมือนที่เขาบอกกันมา
สงครามในทะเล
น่าจะตีได้หมดทุกอย่างอะ ยากหน่อยนะต้องใช้ผลพระปะวะ เดี๋ยวจมน้ำใช้ผลพระ
นี่ไงฉลาม
พี่ครับ ไก่บ้านผมหอนทำไงดีครับ
ไก่หอน เอาไอ้นี่เลยธูปเทียน ธูปเทียนจุดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตาย
อะไร นี่ อ่ะ ลองไปดู เดี๋ยวไปเช็คแป๊บหนึ่ง มันอยู่ที่ damage ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ของผม 80
ทำไรกันครับ ขอแลกผมคิดเนะ
น่ะได้แค่20%เองเนี่ย
ใช่เหรอ
ของเองได้กี่เปอร์เซ็นต์
80
มันน่าจะอยู่ที่ damage ด้วยมั้ง
เล่นด้วยทางได้ครับ
เพราะว่า
แต่เมื่อกี้นี่ผมฆ่าปลาสายฟ้าไปห้าหกตัวเลยว่ะ
อ๋อ
ที่ตอนนั้นผมได้
โอ้ยสองตัวเลยว่ะ
หน้าโปรไฟล์แล้วกดตรงนี้
โอ้ยเลือดเหลือ3,000แล้ว
กำลังไป อย่างใจเย็น แล้วเมื่อกี้นี่ยืนอยู่บนเรือเลย
เฮ้ยได้แล้วตัวหนึ่งได้แล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยได้แล้วอีกสองตัว โอเค
เยี่ยมไปเลยไปเลย
บิ๊กซีแลกกับเกาจี้หรอ
สวัสดีค่ะ
บิ๊กซีอะไรล่ะบิ๊กมัม
ขอบคุณครับ
อ่ะนี่ไงขึ้น100%แล้ว quest ที่2เสร็จแล้ว
พี่ไปโลกสองได้ไหม
มาก
อ่า
ส่งนี้แรงแน่
ได้ นี้แล้วฮะ ไปโลก2ได้ไหมพี่ทำ quest อยู่โลก3ครับผมมันต้องทำ quest ที่โลก3อ่ะ อันที่3คืออะไรน้องชาย ไปอยู่ในเขต6เหรอ
ใช่
เอ้ยเย็ดเข้อ่านอังกฤษออกด้วย
มันบอกว่า today on
พี่ไม่ง่วงหรอครับ
พี่ไม่ง่วงเหรอ ไม่ง่วงครับปกตินอนดึก
Meaning and C
กี่นาที เราเอาเรือเร็วหนีอย่างเดียวเลยปะ สัก3 นาทีเป็นไง จับเวลาเลยน้องชาย
มีเยติไหมครับ
เยติไม่มีครับผม ไอเรือนี้มันไม่มีห้องนอนวะอ๋อนี่ไงมีห้องนอน ไม่มีห้องกินข้าวเลย
บิ๊กซีแลกไกลได้บ้างครับ
ใช่เปล่าแต่เอ้ยข้างหน้ามีเกาะนะ ข้างหน้าเห็นเกาะเกาะอะไรอะตรงไปหน่อยดิ
กรอบลับ
ไง
ก็ละ
เนี่ย
เกาะลับปะ หรือเกาะอะไรวะ ลองขี่ไปดิ
อ่ะไปดูเกาะลับหน่อยว่ามีผลเกลืออะไรขายบ้าง
ต้องเทรดผลหนึ่ง
มัวกรต้องขายแล้วไหม
อ้าวเหรอ มังกรต้องขายแล้วไหม ใช่เหรอเทรดผลเหรอ
อยากได้เตียงจัง
เดี๋ยวเอาผลออกก่อน เดี๋ยวพี่ทำกับโซจูก็ได้พอดีทำ quest เดียวกันอะ มีผลไก่ไก่อะไรบ้างอะ
ที่มี
อยากได้นิดหน่อย
มีผลสปินไหม
มี
เออเอาสปินมา เอา spin มาแล้วมีผลไอ้นี่ไหมผลบอม
มี
เอาผลบอมทิ้งไปดิ
มีผลอะไรขาย
เอาผลบอมทิ้งได้ไหม
ทิ้งเลยใช่ไหม
เอาออกมานอกตัว
อ่าได้
มา
นอนกลางหายที่ได้ไหม
อยากได้ทีเร็กซ์
ทิ้ง
แลกอะไรน้องชาย เอาผลธรรมดาพอ ช่องเต็มเลยอ่ะ
อยากได้พระ
อยากได้ผลพระ ผลหมีตัดผมได้
ผมไม่เป๋
เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะ trade complete
ผมมีพระแต่แลกไปแล้ว
1-5ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวไปเช็คก่อนแป๊บนึง ไปไหนเนาะหลง
นอนดึกระวังผีตุงตุงมาหลอก มีผลไรขาย
ใช่เทรดผล
ยังไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวไปเทรดให้โซจูก่อน
อันนี้คืออะไร Dragon Tamer
ไหนอยู่ไหน อันนี้จบไปแล้วกับทั้งหมด3 quest แรกนะ quest dojo quest แรกอะคือตีมอนตามใจฉันของพี่นะเนี้ยตีจนแปลงเผ่าได้2รอบ แล้วก็กลับมาเช็คพอครบ 100% แล้วก็ผ่าน อันนี้ quest ที่2ก็ให้ไปตีพวกบอสในทะเลใน Sea Event อันนี้ของพี่ตีบอสฉลามตี3ตัวแล้วก็กลับมาเช็คสำหรับ quest สุดท้ายครับมันเป็น trade ผลเลยง่ายๆหาเพื่อนมาคนนึง trade ผลอะไรก็ได้เท่านี้ก็เสร็จทั้งหมด3 quest แล้วก็รอรีทั้งหมด12ชั่วโมงถึงจะไปทำ quest ที่4ได้